สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทักทายจากแม่เพ็ญนอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังกลับบ้านหลังจากตีกอล์ฟเสร็จแล้วนะคะ ตีกอล์ฟกับคุณลุงด้านในอะค่ะ แล้วในคลิปเราก็จะพูดคุยภาษานอร์เวย์เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ ภาษานะคะ แม่เพ็ญต้องขออภัยด้วย แต่แม่เพ็ญก็จะไม่ตัดต่อปล่อยไปธรรมชาติให้ชมทิวทัศน์กับหิมะแรกไปด้วยค่ะ
Se om det på Gullskogen.
Uh, hvor er nærmeste, da? Gullskogen er nærmeste.
Kanskje?
Ja.
Det går fint, det.
Ja, det går fint Gullskogen. Mm, trenger ikke jeg ha musikk nå? สวยไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากนอร์เวย์ค่ะ หิมะแรกมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาตีกอล์ฟกับคุณลุง กำลังจะกลับบ้านค่ะ ได้ถ่ายหิมะมาให้ มันเริ่มละลายแล้วค่ะ ขามานี่ยังขาวเต็มอยู่เลย ขากลับก็เริ่มละลายแล้วเพราะว่า พื้นมัน มันไม่แข็งพอค่ะ ต้องเป็นพื้นแข็งๆ มันจะต้องมีแต่น้ำแข็งที่พื้นนะคะ ตอนนี้พื้นมันยังหลวมๆคือยัง มันอมความหนาวยังไม่เต็มที่ มันก็เลย ละลายไวหน่อยค่ะ หิมะแรกก็ ก็จะอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอากาศมันไม่หนาวพอนะ มันก็จะละละลายเลย ดูสิฟ้าสิคะ มีแต่หิมะมารวมตัวกันบนท้องฟ้าแล้ว ถ่ายเพื่อนได้ชมขากลับบ้านค่ะ นี่ ตีกอล์ฟวันนี้ก็ไม่ชนะหรอกค่ะทุกคน คุณลุงเก่ง เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยไม่เป็นชนะนะคะ วันนี้ไม่ชนะ Skal bare ha
Mm?
åtte minutters video. <laughs> Åtte minutter der kommer vi ned. ฟ้าสวยมากเลยจ้า ไม่ได้ไลฟ์สด แต่ก็จะทำให้มันเหมือนไลฟ์สดนะคะ คือไม่ต้องไปตัดต่อนะ ถ่ายให้เพื่อนได้ชม คุณลุงเป็นคนขับรถนะคะ ไม่เป็นไม่ได้ขับวันนี้ อืม ล้อก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามไหมคะทุกคน สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ มาจากสนามตีกอล์ฟค่ะทุกคน แม่เป็นก็เลย หันกล้องไปทางฝั่งโน้นนะคะ กลับมา Hvorfor gjør du sånn ansikt sånn?
Viser du oss?
ฮะ
Viser du oss?
Musk musk Hva heter musk? อืม musk
Elon Musk.
Ja, det ser veldig musk ut på ansiktet ditt i stad.
Jeg tenker musk. Morsk.
Morsk, musk.
Morsk, ja.
Musk.
Musk.
Musk ser så musk ut, men det så
Det ser ikke musk ut.
Så.
Det er ikke noe som heter musk.
หันกล้องมาทักทายเฉยๆค่ะ เดี๋ยวแม่มันจะหันกล้องกลับไปใหม่นะคะ หัน
Eller er musk thai?
ไหน อ่า อย่าหันกล้องไปทางโน้น เอ้ย ตอนนี้มันเป็นป่านะคะทุกคน เนี่ย หันกล้องมานิดหน่อย พอได้ทักได้ทาย เออเดี๋ยวจะหันกลับนะคะ ดูหิมะ เอ้ยดูหิมะได้หันกลับแล้วนะ ดูทิวทัศน์ดีกว่าเนาะ เออ
Så kjørte vi i gamle dager når vi skulle til Konnerud, og så skulle vi ut på Skjoldhytta.
Ja.
Har du vært på Skjoldhytta noen gang?
Eh, nei.
Ikke dratt inn i skauen?
Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Ikke sikker. อืม สวยไหมคะทุกคน สวยไหมคะ
Så det vet jeg ikke.
หิมะแรกถ่ายเอาไว้ชมหิมะแรกของปีนะคะ ที่สวีเดนเข้ามาก่อนละ มาก่อนได้สได้สามวันนะ มาก่อนได้สามวันละ แล้วก็มาเยอะด้วยนะ เห็นเขาลงคลิปอยู่ทางวัดก็ลงค่ะ ลงเพราะว่ามีวัดไทยอยู่ที่สวีเดนนะคะ เห็นเขาลงรูปพระไปบิณฑบาตเดินบนหิมะ ไปบิณฑบาตยามเช้า นอร์เวย์นี่ธรรมชาติเยอะมากเลยนะคะ ธรรมชาติเยอะมากเลย อันนี้ก็อยู่บนเขานะคะ บนเขาเตี้ยๆบนเขาเตี้ยๆค่ะ หิมะยังไม่เยอะนะคะทุกคน ภูเขานี้เป็นภูเขาที่มาเล่นสกีได้นะ คนจะมาเล่นสกีกันเยอะ มันเป็นภูเขาที่เขาทำไว้ให้คนเรียนหรือว่าที่ฝึกเล่นสกีค่ะ ทิวทัศน์และบรรยากาศสวยมาก นี่ก็ขาลงนะคะ ตีกอล์ฟเสร็จแล้วขาลงกำลังจะกลับบ้านค่ะ Veien nedover, vet du, veldig pent, spesielt når det kommer snø. Så pen.
Hvor da?
Denne veien her. Veldig fin. Når det kommer snø, så er det masse hvit så ก่อนครับท้องฟ้าสวย ครึมครึมครึมหิมะ ครึมครึมหิมะ โอ้ยดูฟ้าสิคะทุกคนดูฟ้าสิคะ โอเค ฟ้าสวยๆถ่ายมาฝากนะคะ หิมะแรกของปี เก็บไว้เป็น memory แล้วก็แบ่งปันไปในตัวเลยค่ะ ตอนนี้ขาลงเขา ก็จะลงไปเรื่อยๆค่ะ จากสนามกอล์ฟไปที่ บ้านก็ใช้เวลาไม่ ไม่เยอะนะคะประมาณสิบ สิบนาทีได้ ไม่ไกล ไม่ไกลเท่าไหร่ลอดสะพานค่ะพระลอดสะพานโอ้ฟ้าสวยมากเลย ฟ้าสวยมากเลยจ้า
ฝากช่องด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม ให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ